สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูน้ำนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆ เรื่องหน่วยการสื่อสารกับผู้อื่นนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มกิจกรรม เราไปท่องคำคล้องจองพร้อมๆกันเลยนะคะ จดหมาย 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 หนูเขียนจดหมายสื่อสาร ส่งถึงผู้รับให้อ่าน ได้ยิ้มชื่นบานเมื่ออ่านจดหมาย เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆท่องคำคล้องจองกันได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปคุณครูจะเปิดคลิปวิดีโอนิทาน เรื่องสุนัขสองตัวให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ แล้วคุณครูจะมีคำถามถามเด็กๆด้วยนะคะ
นิทาน เรื่อง สุนัขสองตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีแม่น้ำกั้นระหว่างสองฟาก มีสะพานข้ามฝั่ง แต่สะพานข้ามฝั่งนั้นแคบมากทำให้ข้ามได้ทีละตัว สิ่งที่แม่น้ำนี้เป็น คือแม่น้ำที่ลึกและไหลเชี่ยวมาก วันหนึ่งมีสุนัขกำลังจะข้ามฝั่ง สุนัขตัวนี้สังเกตเห็นสุนัขอีกตัวหนึ่งมันกำลังจะเดินข้ามฟากเหมือนกัน แต่สะพานข้ามแม่น้ำนี้แคบมาก จนมันไม่สามารถเดินสวนกันได้ สุนัขทั้งสองต่างก็ไม่ถอยให้กัน สุนัขตัวหนึ่งจึงเอ่ยมาว่าเจ้าควรให้ข้าไปก่อน ส่วนสุนัขอีกตัวก็ไม่ยอม และเถียงกลับไปว่า เจ้าควรถอยไป เพราะข้าอายุน้อยแข็งแรงกว่าเจ้า เจ้าแก่แล้วใช้เวลาข้ามไปอีกฝั่งนาน เจ้าควรถอยข้าเพราะข้าแข็งแรงกว่า เถียงกันไปมา ทั้งคู่เกิดการต่อสู้กันเพราะความโกรธและความโมโห จึงทำให้ทั้งคู่ตกน้ำ และทั้งคู่ก็จมน้ำตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโกรธนำสู่การทำให้เกิดความหายนะนั่นเองค่ะ
นิทานเรื่องสุนัขสองตัวเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สุนัขสองตัวมีอารมณ์เป็นยังไงคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สุนัขสองตัวมีอารมณ์ที่โกรธกัน แล้วเป็นยังไงคะเด็กๆ สุนัขสองตัวเลยเกิดการต่อสู้ และทำให้สุนัขทั้งสองตัวตกลงไปในน้ำแล้วตายทั้งสองตัวเลยค่ะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโกรธนำไปสู่ให้เกิดความหายนะค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าใช้อารมณ์นะคะ ให้เด็กๆทุกคนใช้เหตุผลในการพูดคุยสื่อสารกับผู้อื่นค่ะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย